วิทยาลัยเทคนิคนครนายกจัดกิจกรรมอาชีวะอาสา ร่วมด้วยช่วยประชาชน เทศกาลสงกรานต์ 2565 เปิดให้บริการตรวจเช็คสภาพรถยนต์ รถจักรยานยนต์ของประชาชน ระหว่างการเดินทางเพื่อกลับภูมิลำเนา หรือการท่องเที่ยว โดยให้บริการฟรีวันที่ 11 เมษายน 2565 ที่ปั๊มน้ำมันปตท.ห้างหุ้นส่วนจำกัดป.เฮง นครนายกบริการ ตำบลพรามณี อำเภอเมือง จังหวัดนครนายก นายสิริบำรุง ผู้อำนวยการสถาบันอาชีวศึกษาภาคกลาง 3 เป็นประธานเปิดกิจกรรมอาชีวะอาสา ร่วมด้วยช่วยประชาชน เทศกาลสงกรานต์ 2565 ของวิทยาลัยเทคนิคนครนายกจัดขึ้น โดยมีดร.สุกัญญา สุขสถาน ผู้อำนวยการวิทยาลัยเทคนิคนครนายกกล่าวรายงาน ทั้งนี้จะให้บริการตรวจเช็คสภาพรถยนต์ รถจักรยานยนต์ โดยประเมินสถานการณ์และการซ่อมเบื้องต้น ในกรณีที่รถมีปัญหาและเป็นจุดพักรถสำหรับประชาชนระหว่างการเดินทางเพื่อกลับภูมิลำเนา หรือการท่องเที่ยว โดยจะให้บริการฟรีจากทีมครู นักเรียน และนักศึกษาอาชีวศึกษา สาขาช่างยนต์ ช่างกล สาขาบริหารธุรกิจการโรงแรมและการท่องเที่ยว คอยให้บริการณจุดบริการ ซึ่งการให้บริการของเหล่านักเรียนนักศึกษาครั้งนี้ ถือเป็นห้องเรียนจริงในการเรียนการสอนแบบออนไซต์ ที่จะช่วยฝึกทักษะประสบการณ์วิชาชีพในการปฏิบัติจริง รวมถึงเป็นการบ่มเพาะปลูกฝังจิตอาสา และสร้างทักษะการใช้ชีวิต การทำงานเป็นทีม และประโยชน์เพื่อสังคม ทั้งนี้ได้ตระหนักถึงความปลอดภัยของนักเรียนนักศึกษา ครู และบุคลากรทางการศึกษา ที่ให้บริการและประชาชนที่เข้ารับบริการ โดยจัดจุดตรวจเช็ค คัดกรอง การเว้นระยะห่าง และงดการสัมผัสใกล้ชิด โดยเฝ้าระวังตามมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อโรคโควิด -19 ควบคู่ไปกับการบริการทุกแห่ง โดยจะมี 1. อุปกรณ์ในการตรวจวัดอุณหภูมิ 2. หน้ากากอนามัยสำหรับสวมใส่เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด 3. อุปกรณ์การทำความสะอาดเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด -19 ได้แก่ เจลแอลกอฮอล์ 70% หรือสบู่สำหรับล้างมือ โดยขอความร่วมมือจากทุกท่านที่เข้าใช้บริการได้ปฏิบัติตามมาตรการป้องกันภายใต้สถานการณ์การแพร่ระบาดอย่างเคร่งครัดด้วยครับ News24 สถานีประชาชน สมบัติประชานนท์เนินใหม่ ภาพข่าว สามารถเมฆใจดีรายงาน